สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Ro Fruits นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map แล้วก็โค้ดเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่ไว้ในคอมเมนต์ของคลิปคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้ครับเราไม่ได้มาสอนเล่น เราไม่ได้มาสอนฟาร์มเลเวล แต่ผมจะมาสอนวิธีการทำสามดาบที่ดีที่สุดใน map ณตอนนี้นะครับ ไม่ใช่triple คาตานะนะทุกคนแต่เป็น Demon Blade ครับ Energy Blade ครับ แล้วก็ Dark Blade V สอง นะทุกคนเราไม่ทำ วี หนึ่ง ครับ เราทำ วี สอง ไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมาใช้ skill ให้ดูนะครับ มารีวิว สาม ดาบเนี่ยว่าดาบเล่มไหนดีที่สุดใน map map นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเจ้า สาม ดาบนี่กันเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนเรามาดูในดาบของเล่มแรกกันเลยนะครับผม เล่มแรกครับเราสามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับในเกาะแรกเลยนะทุกคนกด e-talk เข้าไปครับ นี่ครับทุกคน Mystic Item นะครับ เราสามารถซื้อได้ในราคา สี่พัน โทเค็นนะครับผมแล้วก็โทเค็นเกมนี้หาง่ายมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหาโทเค็นเนี่ยในขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมนี่ Dark Blade V สอง ครับซื้อจากตรงนี้เลยนะครับผมต่อมาครับทุกคนเป็นเอ่อ Energy Blade นะครับแล้วก็ Demon Blade นะทุกคนให้เรามาตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะนี่หลัง หลังเมืองของ Mario City นะทุกคนเมืองในโจโจ้ซึ่งไม่รู้เกี่ยวอะไรกับวันพีซนะทุกคนให้เรามาเมืองนี้ครับทุกคนเมืองที่อยู่ข้างหลังของมอริโอนะครับผมอ่ะวิ่งมาวิ่งมา ตรงนี้ครับทุกคนทางแยกแรกเลยนะครับผมมันจะมีมอนตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี ชื่อว่า Blacksmith นะทุกคน Blacksmith ครับจะเป็นที่ทำดาบนะทุกคนมี Energy Blade ครับ Demon Blade นะทุกคนให้เรามา craft ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกัตซอสด้วยนะคนแล้วก็เฟลเมโตนะครับโค้ดอของใครนะของกิฟฟินนะครับ เสื้อคลุมของกิฟฟินนะทุกคน วัตถุดิบที่ใช้ทำสองดาบตัวเนี้ยนะทุกคนก็จะมีเอ่อ Energy Core นะครับ Energy Core ก็คือเจ้าตัวนี้นะทุกคนนี่ครับ แล้วก็บัตรนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับเป็นชิ้นส่วนดาบนะทุกคนเป็น blade นะครับ อันนี้ก็หายากนิดนึงนะทุกคนไหนวะนี่นะครับ ผมมีตรงตั้ง สามร้อยนะทุกคนก็ไม่ยากหรอกหาง่ายนะครับ ต่อมาครับทุกคนเป็นโทเค็นนะครับผมเป็นโทเค็นนะทุกคนโอเค เดี๋ยวผมไปสอนหาเจ้าวัตถุดิบทั้ง สาม ชิ้นกันเลยนี่ครับผมวัตถุดิบ สาม ชิ้นนี้ครับสามารถ drop ได้จากมอนที่เป็นบอสทุกตัวเลยนะครับผมแต่มันจะ drop ไม่เหมือนกันนะครับมอนบางตัวครับมันจะ drop แค่บัตรนะครับผมมอนบางตัวครับมันจะ drop แค่ Energy Orb นะครับผมแต่ มอนเกาะสุดท้ายทุกคน มอนตัวนี้ครับ Swordman นะครับ drop ทั้งหมด สาม อันเลยนะครับผมก็คือ Energy of Blood แล้วก็ Blade นะครับผมชิ้นส่วนทั้ง สาม ชิ้นนะทุกคนแล้วก็เป็นตัวที่ฟาร์มโทเค็นได้เยอะที่สุดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมตีให้ดู นี่ครับทุกคน drop Energy Orb ครับ drop Blood ด้วยนะ แล้วก็สามารถ drop Blade ได้นะทุกคน ตีเจ้ามอนตัวนี้นะครับวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ของนะทุกคนนี่นี่ครับมี Blade ด้วยทุกคนมี Energy Orb นะครับมี Blood นะ นี่ก็คือของ สาม ชิ้นที่เราต้องหานะครับผมอ่ะหาให้ได้นะทุกคน ต่อมาครับทุกคนเป็นเจ้าโทเค็นชิ้นนี้นะครับว่าหายังไงนะครับทุกคนโทเค็นครับมันจะมีอีเวนต์เกิดขึ้นทุกๆ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรา skip ไปตอนที่มีอีเวนต์เกิดขึ้นกันเลยนะครับ Let's go โอเคครับทุกคนเมื่อครบ สิบห้า นาทีนะครับ มันจะมีข้อความอีเวนต์ขึ้นบนข้างบนหัวเราเลยนะครับ ก็คือ Token Hunt has begin นะครับผมโทเค็นตัวนี้สามารถ drop ได้จากมอนทุกตัวเลยนะครับผม เอ๊ะลืมบอกไปว่ากิจกรรมนี้อีเวนต์นี้นะครับ มีเวลาให้เราตีทั้งหมด สาม นาทีนะครับผมแล้วก็ต้องรออีกใหม่อีก สิบห้า นาทีนะทุกคนเพื่อรออีเวนต์ขึ้นนะครับผมแต่ถ้ามอนเลเวลสูงมันจะ drop เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ถ้ามอนเลเวลต่ำนะครับมันจะ drop แค่หนึ่งถึงสามอันนะครับผมมอนเลเวลสูงขึ้นมานิดนึงก็สี่ถึงห้าอันนะครับสูงขึ้นมานิดนึงก็หกถึงแปดอันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นมอนที่เลเวลเยอะที่สุดแล้วนะทุกคนมันก็จะ drop สิบอันนะครับผมแล้วก็ drop จากบอสนะครับบอสนี่ drop เป็นร้อยอันเลยนะทุกคนเป็นบอสของคิริโตะนะครับ drop หนึ่งร้อยอันนะแล้วก็บอสของกิฟฟินนะครับทุกคนบอสกิฟฟินนี่ก็ drop ร้อยอันเหมือนกันนะทุกคนแต่ตียากมากๆนะครับผมแนะนำให้มาตีตรงนี้นะ drop ง่ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ไม่ได้เก่งมากนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอตีไปจนกว่าจะครบสามนาทีก่อนนะทุกคนผมจะได้ไปซื้อของอย่างอื่นด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนเมื่อครบสามนาทีนะครับข้อความข้างบนก็จะขึ้นบอกนะครับ Token Hunt end แล้วนะครับผมจบแล้วนะทุกคนอ่ะนะครับฟาร์มตรงนี้คุ้มสุดนะทุกคนได้ทั้งโทเค็นนะครับผมแล้วก็ได้ชิ้นส่วนในการทำดาบด้วยนะทุกคนโอเครอบนี้ฟาร์มได้ประมาณหกร้อยต่อรอบนะทุกคน creep ตรงนี้นะครับฟาร์มแบบที่ผมฟาร์มนะทุกคนน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับผมอ่ะเมื่อเราได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะทุกคนก็ทำได้เลยนะครับผมกด craft ได้เลยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับนอกจากชิ้นส่วนที่มันต้องการนะซึ่งตอนนี้ผมมีครบไปแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับผมผมก็เหลือแต่เจ้าเสื้อโค้ทตรงนี้แล้วก็ดาบกัดแล้วก็ผ้าคลุมของกรีฟีดนะทุกคนอ่ะนี่ก็คือวิธีการทำทั้งหมดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งสามของดาบสามเล่มนี้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดาบตัวแรกนะครับนั่นคือ Demon Blade นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่การโจมตีปกติครับการโจมตีครับอยู่ที่ สองพันสี่ ร้อยสามสิบสี่ นะครับ อันนี้เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะทุกคน ความแรงก็ขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะ นี่ทุกคน นี่ก็คือการโจมตีปกติครับ เอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ พอสวยอยู่นะครับ พอสวยอยู่ skill แรกครับ Blood Spike ครับทุกคน ฟึ่ม เป็นท่าเหมือนของอิจิโกะตอนใช้บังไคนะทุกคนร่างที่มันพันผ้าพันแผล นะครับผม damage อยู่ที่เท่าไหร่ลืมดู damage อยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะทุกคนแรงมากๆเลยนะครับผมท่าที่สองครับทุกคน Blood Dash ฟึบ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็เหมือนของ skill แรกนะทุกคนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่เป็นหนึ่งในดาบที่ฟาร์มดีฟาร์มโหดมากเลยนะครับทุกคนควรมีมากๆเลยดาบเล่มนี้ น่าจะโหดที่สุดใน map แล้วนะครับผมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูดาบเล่มที่สองกันเลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดาบเล่มที่สองนะครับผม การโจมตีปกติครับทุกคน damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับผม อ่ามันเบากว่าดาบเล่มแรกอยู่ประมาณ สิบ กว่าเองนะเพราะว่าเลเวลมันไม่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเลเวลไม่ถึงด้วยนะทุกคน skill แรกครับ Energy Slash ขออีกรอบทุกคน Energy Slash เอามันไม่ขึ้นตัวเลขเอ่อ damage บอกอะทุกคนขออีกรอบนึง Energy Slash damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะทุกคนเบากว่าอยู่ที่นิดนึงนะครับผมมา skill ที่สองครับ Energy Dash วุบ หนึ่งหมื่น เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย damage มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับสำหรับ skill แรกแล้วก็ skill ที่สองนะทุกคน อันนี้ก็เบากว่า Demon Blade อยู่นิดนึงนะครับ เบากว่าไม่มากนะคนหายไป หนึ่งพัน damage นะครับผมอ่ะ นี่ก็คือดาบเล่มที่สองนะครับทุกคน ต่อมาครับทุกคน Dark Blade V สอง นะครับผมการโจมตีธรรมดาครับอันนี้เลเวลแค่ร้อยเดียวเองนะทุกคน อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ การโจมตีธรรมดานะ แล้วก็ Dash ไปข้างหน้าเองด้วยนะครับ ในการฟันครั้งที่ห้านะทุกคน อ่ะ นี่นะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันเลย skill แรกครับ One Elite Thousand Slash ชื่อยาวมากเลยทุกคนฟึบโอ้ย ตั้งท่าโจมตีทุกคนเท่มากนะครับ ฟันไหมครับ damage อยู่ที่ เก้าพัน เอง <laughs> เลเวลน่าจะไม่พอด้วยแหละนะทุกคน แต่ damage อยู่ที่ เก้าพัน นะครับผม น่าจะเบากว่านะครับผม อ่ะ ขออีกรอบ เก้าพัน อืม <laughs> กากจัดเลยทุกคน นี่คือ Dark Blade V สอง นี่ครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สองกันเลยนะครับ ten thousand of God นะทุกคน skill ที่สองครับ ฟันไป ฟึบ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 ฟันรัวๆครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ แรงกว่า skill แรกอีกนะทุกคน ten thousand of God เนี่ย ขออีกรอบนึงครับ ฟึบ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 เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ สามเก้านะทุกคน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยนี่ครับผม อ่ะ นี่ก็คือ Dark Blade V สอง นะครับทุกคนก็พิจารณาดูนะครับว่าควรเอา สี่พัน Token เนี่ยมาซื้อ Dark Blade หรือว่าไปทำสองดาบอันแรกก่อนนะครับผม คลิปนี้คงประมาณแค่นี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไม่ครับ บ๊ายบาย เจอกันจ้า